สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ แปด เดือน สิบ แล้วนะครับผม และเมื่อวานนะครับเราก็ไปวิเคราะห์บอลในคู่ของเบลเยียมนะครับพบกับฝรั่งเศสนะครับผมก็เป็นทางของฝรั่งเศสนะครับชนะไปสามประตูต่อสองนะครับผมเมื่อวานสูตรก็ให้เล่นสูงแรกแล้วก็ให้เต็งไปที่เบลเยียมนะครับผมก็ค่อนข้างสูสีนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับผม ก็ได้แค่สูงแรกนะครับสำหรับเมื่อวานสูงเต็มใครไปก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะไปวิเคราะห์บอลในคู่ของรัสเซียนะครับผมพบกับสโลวาเกียนะครับผมเป็นฟุตบอลโลกนะครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้พร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของรัสเซียก่อนเลยนะครับ สำหรับรัสเซียนะครับทำได้สอง สี่ ห้า หกทำได้หกประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับโอเคหกประตูนะครับส่วนสโลวาเกียนะครับผมทำได้สอง สามทำได้สามประตูเองนะครับผมในห้านัดหลังสุดนะครับสำหรับสโลวาเกียนะครับผมโอเคอันดับกับคะแนนนะครับผม อันดับกับคะแนนก็ รัสเซียนะครับอยู่อันดับสองคะแนนสิบสามนะครับ รัสเซียอันดับสองคะแนนสิบสามนะครับ ส่วนสโลวาเกียนะครับผมอันดับสามนะครับผมคะแนนเก้านะครับ อันดับสามคะแนนเก้านะครับโอเคครับผมเรียบร้อย ต่อไปนะครับก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันในเว็บที่เราเล่นกันนะครับ โอเคสำหรับราคาวันนี้นะครับผมก็เป็นทางของรัสเซียนะครับเปิดออกมาต่อที่ครึ่งลูกนะครับผม ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับสองลูกนะครับผม ก็เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับทีมต่อต่อรอง ศูนย์จุดห้า นะครับครึ่งลูกแล้วก็สูงต่ำนะครับสองลูกนะครับ โอเควิเคราะห์ได้เลยครับ สำหรับผลการคำนวณคู่นี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมาจะมีโอกาสสกอร์สูงแค่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมสูตรก็แนะนำให้เล่นที่ต่ำเลยนะครับผมต่ำแรกนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับผมสูตรก็ให้ไปทางทีมเจ้าบ้านนะครับ อ่ารัสเซียมีอยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนสโลวาเกียมีอยู่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมก็ห่างกันพอสมควรอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับผมมาดูภาพรวมและสถิติที่เคยเจอกันนะครับผม อ่าในแมตช์ล่าสุดนะครับก็เป็นทางของสโลวาเกียชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับจากภาพรวมแล้วก็ค่อนข้างออกต่ำนะครับผมจากสถิติที่เคยเจอกันมานะครับแล้วก็ค่อนข้างสูสีกันมากเลยนะครับ โอเคครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นไปที่ต่ำเต็มเวลาแล้วกันนะครับผมสองลูกผมว่าไม่น่าจะถึงนะครับผมไม่น่าจะเกินดีกว่าอ่ะไม่น่าจะเกินสองลูกนะครับเล่นต่ำเต็มเวลาได้นะครับ ส่วนราคาเต็งนะครับผมผมก็แนะนำให้เล่นไปที่รัสเซียแล้วกันนะครับผมผมว่ารัสเซียเอาชนะได้หนึ่งลูกก็มากพอแล้วนะครับผมโอเค ตามสูตรเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปได้นะครับผมใครที่ชอบก็ตามมานะครับโอเคใครที่อยากได้โปรแกรมนะครับหรือว่าสนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับอยากได้เอาไปวิเคราะห์เองนะครับผม ก็สามารถทักเข้ามาขอรับลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ